นี่คือเหรียญพระพุทธหลวงปู่ศุขนะครับครูบาอาจารย์ก็เป็นเหรียญที่ สิบเจ็ด แต่ก็เป็นเหรียญที่คล้ายคลึงกับเหรียญที่เนื้อนะครับ หมายถึงเนื้อที่คล้ายคลึงกับเหรียญที่สิบหก ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์สนใจครับ ก็เลยมาไล่ๆไว้ให้แบบ ท่านได้ศึกษากันครับ นี่ก็คือเหรียญหลวงปู่ศุขพิมพ์พระพุทธนะครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ดูนะครับไอ้ตรงเส้นซุ้มทางด้านขวามือเราอ่ะ จะมีรอยบุบๆขาดขาดอยู่เนี่ย จุดนี้เป็นจุดตายสำหรับพิมพ์นี้นะครับแต่ผมก็ไม่ค่อยได้พูดแบบ จุดเป็นจุดตายของเอ่อ เอ่อของแบบ ของพิมพ์เท่าไหร่แต่ว่าจุดนี้ครับ จุดแบบว่าไอ้ที่มีเส้นซุ้มที่ขาดอยู่เนี่ย เป็นจุดของพิมพ์นี้นะครับติด ค่อนข้างจะ เกือบทุกองค์นะครับครูบาอาจารย์ครับเนี่ย ของพิมพ์นี้นะครับ เพราะฉะนั้นพิมพ์นี้ก็แบบเป็นลักษณะที่แบบว่ามีเส้นเนี่ยตรงเนี้ย ที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยรอยขาดขาดของเส้นเส้นซุ้มข้างบนเนี่ย ครับ เป็นมีหลาย มีหลายองค์นะครับในพิมพ์นี้ติด ติดเกือบเกือบจะทุกองค์นะครับแต่มากน้อยต่างกันก็ ให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้สังเกตไว้บ้าง แต่พิมพ์ที่ผมถ่ายอยู่นี่ห้าองค์นะครับ เป็นพิมพ์เดียวกันกับพิมพ์นี้นะครับ เป็นพิมพ์เดียวกันเลยถึงหน้าแบบ พระหล่ออย่างว่าความเต็มของพระหน้าตาอะไรจะ แยกได้เลยว่าไม่เท่ากันทั้งๆที่เป็นพิมพ์เดียวกันเพราะเป็นพระหล่อ อย่างอองค์นี้ก็เต็มดีนะครับใบหน้านะครับแต่ว่าหน้าใหญ่หรือหน้าเล็กที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านพูดถึงนะ บางทีก็จากพิมพ์เดียวกันเพราะว่าเป็นพระหล่อ จะหล่อลักษณะไหนผมก็ไม่อยากจะพูดว่าผมเกิดไม่ทัน ว่าบางท่านก็บอกว่าหล่อแบบ เทแบบขนมครกบางท่านก็บอกว่า แบบหล่อแบบหล่อโบราณนะแบบ เบ้าทุบก็มีผมก็ คิดว่า อาจจะมีทั้งหลายแบบนะครับผมว่า ใน ในความรู้สึกของผมว่ามันคงจะมีแบบหล่อท่านหล่อแบบหลายแบบหล่อเดียวก็มี หล่อแบบแฝดก็มี หล่อแบบแผงก็มีเพราะว่าผมมีอยู่เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู คือแผงหนึ่งมีหกองค์ก็มี แบบว่าไม่ได้หล่อแบบเป็นแฝดนะครับหล่อเป็นแบบแผง คือแบบ ไม่ได้เรียงกันเป็นในแนวเดียวกันในเส้นขนานคือแบบหล่อแบบ เป็นแบบ แบบแผงครับแบบแผงหกองค์มี แล้วก็จะหล่อแบบคู่ก็น่าจะมีนะผมว่าแต่ว่าหล่อแบบ แฝดเลยก็น่าจะมีหลายๆอย่างลักษณะหลวงปู่ศุขเนี่ย มีพิมพ์ค่อนข้างเยอะมีการหล่อแบบหลายอย่างหล่อเดียวก็ น่าจะมีนะครับครูบาอาจารย์แต่ผมก็ พยายามหาว่า เออหล่อแบบไม่มีรอยตัดข้างเลยมีไหมอะไรเงี้ย <laughs> เพื่อที่จะศึกษาก็คนชอบศึกษาครับครูบาอาจารย์แต่ก็ไม่ได้เน้นครับว่าเป็นจุดเป็นจุดตายหรอกแต่เพียงแต่ว่าหล่อแบบไหน ที่อาจารย์คือว่าครูบาอาจารย์ท่านพูดไว้นะ มันเป็นไปได้หลายแบบนะครับครูบาอาจารย์ แบบ หล่อแบบ เอ่อ แบบทุบหรือว่าหล่อแบบเทแบบขนมครก หรือว่าแบบไหนเพราะด้านหลังบางทีก็มีหลายแบบ บางทีผมเห็นเป็นเหมือนกับลายผ้าบางทีก็เป็นเส้นขนานนะครับด้านหลังหลวงพ่อเงินบางทีก็ เป็นแบบตะปุ่มตะปำเรียบๆธรรมดาหยาบๆธรรมดาเพราะฉะนั้นหลวงพ่อเงินก็เลยแบบทำให้ผมแบบ มีอยู่ก็ค่อนข้างอกจะเยอะแต่ว่าผมก็ ไม่อยากจะชี้จุดเป็นจุดตายแต่ให้ดูที่พระว่าแท้เกอะไรมากกว่า <laughs> เน้นไปที่จุดนี้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับครูบาอาจารย์ ก็เลยไล่เนื้อทองแดงนะครับให้ท่านมาได้ดูกันติดๆกันและเอาองค์ที่ ลักษณะคล้ายกันและเหมือนกันในเนื้อนะครับ ก็ให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ศึกษาแต่ให้จับพิมพ์พิมพ์นี้เพราะพิมพ์หลวงพ่อ เอ่อเหรียญพระพุทธก็เยอะนะครับ มีพิมพ์หลายพิมพ์มาก แต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านแยกไว้ก็ ผมว่า ก็ยังน้อยอยู่นะครับ <laughs> ในสายตาของผมว่ามีเยอะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับครูบาอาจารย์ครับ ขอบพระคุณอย่างครับอย่างสูงนะครับจากศูนย์พระ ARL ครับสวัสดีครับ